วันนี้ก็มาพบกับป้าบุษอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าบุษจะพาทำเมนูผัดหมี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำได้เลยนะคะ ก่อนอื่นใส่น้ำมันแล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนนี้ป้าบุษจะทอดไข่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็นำกระทะใบเดิมมาค่ะ ตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่ซอสที่เราปรุงไว้นะคะ ซอสที่ป้าบุษปรุงไว้ นี่นะคะ น้ำซอส น้ำซอสของป้าบุษก็จะมีส่วนผสมก็คือซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวาน ผงปรุงรส น้ำตาล แล้วก็มะขามเปียกนะคะ ตั้งน้ำซอสให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เส้นค่ะ เส้นเราจะแช่น้ำก่อนนะคะ ให้มีความนุ่มค่ะ นี่ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ พอเส้นสุกนะคะ เราก็ชิมดูรสชาตินะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใส่ผักนะคะ ผักวันนี้ก็จะมีต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายค่ะ เป็นไงบ้างคะ ง่ายไหมคะวันนี้ นี่ค่ะ แล้วเราหลังจากนั้นเราก็ใส่ไข่ ขั้นตอนแรกใช่ไหมคะ ที่ป้าบุษเตรียมไว้ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บาย